สวัสดีครับพี่น้องย่ามกำคำกำคืนครับ ประมาณ สองทุ่มกว่าครับ ติดตามเบิงทีมงานสูบปลาครับ มื้อนี้มาสูบอยู่พิกัดหนองหัวลิงครับหนองหัวลิงแท้ๆครับมื้อนี้ นี่ครับอยู่สายมือนี่ครับหนองหัวลิง สูบตั้งแต่ ช่วงบ่ายครับ ปลาไว้ก่อน มาติดตามเบิง คุณแอดครับคือเก่าแหละกับทีมงานนะครับ เพิ่นมีมาหยังกินแรงสิมาหาเพิ่นก่อน สวัสดีครับคุณแอด
เอ้าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
โอ้มาแต่ไหนครับ
มาเยี่ยมครับ
บ่
ได้หยังกินแรงครับมื้อนี้
นี่ได้มาสู่ป่าแต่ว่าได้นี่ตี
โอ้นี่ครับ
นี่ที่บ้านเฮาตีนอนให้นอนหน้า
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่างไก่ครับไก่บ้านครับ
เออนอนให้นอนหน้าแต่นี้บ่พ้นกับปลากระป๋องนี่ครับนี่ปลากระป๋อง
หากแต่เอามาย่างแน่น่ะ โอ้ครับ
นี่บ่พ้นเลยตัวนี้
นี่ครับทีมงานสู่ป่า ก็สิมีคุณโลคุณหานะครับ
เออ
คุณเอ็ม
พร้อมทีมงาน
ทีมงานเก่าครับที่
อันนี้ก็มาเฮเพิ่นนะครับ
<laughs> เคยลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับ อันนี้เป็นบ่อที่เท่าไหร่ครับ คุณหา
วันที่เจ็ด
บ่อที่เจ็ดแล้วครับ
พอดีเพิ่นมาสู่ไก่หมองผูกงัวก็เลยมาแห่กินเออมาแห่แล้วเนาะ
โอ้มาแห่กินบ่ครับ โอ้ทีมงานแห่กินครับอันนี้
เออ
ครับ
ไปบอกว่าไก่ๆเนาะเสียงเครื่องดังนี่บ่ได้เลยว่าตัวมันเครื่องไฟนะครับเครื่องรถไถนา
ลูกน้อง มือสายครับมาแห่กิน อืมได้ยินเสียงบ่ได้เลยนี่มาเลย
โอ้นี่หมอของเขามานอนให้นอนหน้าเบิ่งสิ
โอ้หมอของเขา
เข้าหมด
โอ้เขาหมดบ่
พ่อไปกินบ่ล่ะ
โอ้
ก็
พ่อจีดอก
บ่
ครับเพิ่นเบิ่งไก่ครับ
นี่ดีไก่ นี่แหละครับชีวิตบ้านเฮาครับ
แจ๋วขนาดเลยตัวนี้
ไก่บ้านแท้ๆครับบ่ได้ตัวบ่เป็นไก่โอโปอืม
แต่มาย่างทงหน้านังย่างทงหน้าเนาะ
อย่าทงหน้า
ครับ
บ่ได้ซื้อครับไปขอแม่แม่บ่ให้ลักครับ
แล้วโอ้
ฉะนั้นตัว
แล้วก็ปิดไฟซอยอยู่อย่างคักของเรา
อืม
อืม
นี่ครับ จะเป็นเสียงปลาบ่อนครับตัวนั้นอยู่ทั้งหนามครับ กลางค่ำกลางคืนของเราก็
มื้อเช้าแล้วจะสิเห็นว่าใหญ่บ่ใหญ่
เออมื้ออื่นก็สิ มาติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่า บ่อนี่มัน มาตรฐานของเบิ่นทุกปีครับของลุงแมวครับ บ่อน้องโฮลิงครับ หนาววะครับคุณแอดมื้อนี้
โอ้หนาวอยู่ครับเจ้าบ่ได้อาบน้ำ
เมื่อคืนเป็นจะได้ครับคือจังโต๊ะเก้าอี้บ่ครับ
ก็บ่ฮู้จักไปได้จังได
มีหยังหลุดมือเนี่ย
ตั้งแต่อยู่
อันมีอยู่ในหลักฐานครับแต่ว่า
หมวกก็หายไปนำหาหมวกคนใส่มามาพ้ออยู่ในไอ้น้องตะโก้โมเดล
นะ
ผู้ใดเราบ่ไหวอยู่นี่ก็เลยว่ะ
เมื่อคืนนี้ เจ้าของเอามาแต่คืนนี่ไอแอปเปิลก็หลุดมือครับไก่จิกไปกินเซยโอ้โหเลย
ก็มานั่งแอปเปิลก็กัดบ่หมดปากรับรับรับค่าแอปเปิล
อืม
บัดนี้ เต้นบ่ได้นอนไปนอนอยู่พุ่น
เต้นกิ้ง
ตื่นเช้ามาเต้น ปิ้วความกระแทกมันบักอย่างใกล้
เออมันลมแห้งเดียวเมื่อวาน
เออรอบนี้ว่าไปนำหารักว่าโอ้ยว่าเราขึ้นบ่
เห็นบ่เรารักมัน
เห็นเอาครบสี่ลักอยู่
โอ้
Aqui dia vida não.
ครับเพิ่นเพิ่นป้าเต้นถิ่มครับเมื่อคืนเพิ่น ไปโต๊ะเก้าอี้ยืดน้องตะโก้ครับ
เก้าอี้มันสูงก็เลยแบบ
อืม
ซึมๆแน่หน้าเมื่อคืน
อืมเพิ่นสะแมะไปแน่นอนหนึ่งเพิ่นไปแห่ทางไหนบุ
อืมซะแม่ ไปนอนเผางัวอยู่ฝุ่นอีก
ไปนอนปะ
อืม
เดี๋ยวพอที่บ้านนอนเดี๋ยวพอที่ไหนปะ
ตอนนี้งัวเพิ่นก็เอาขึ้นมาเพิ่นอยู่บ่นั้นเพิ่นก็เอาไปนำครับพระให้พระนาเพิ่นก็เอามาหมด
ก็ถือป้ามาได้กระจุ้ไว้บ่นั้น
อืมสูบ
เออเขาเขาสูบป้าอยู่ใส่กระจุ้งงัวไปไกลวะ
ไปไก่หม่องก็สูบครับเพราะสิไปแห่กินครับ
เออพวกมันได้แห่กินเนาะจะว่าจะได้ นี่แหละวิถีชีวิตบ้านเฮา
อืม ครับ สิฝากถึงมายังน้องๆที่ท่านอยู่ทางกรุงเทพบ่ครับ
เออ
น้องชายหลายคนอยู่ทางพุ่น
ครับ บ่มีหยังหลายล่ะนี่นะครับ
ว่าปีใหม่สิมาเยี่ยม
คัน
บ่
ใกล้สิปีใหม่แล้วก็โอ้ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อืม ครับ
น้องนุ่ง คิด ผู้ที่หันบอกง่ายๆคือว่าความสุขอยู่บ้านเฮามันหลายครับ
อืม
บ่ต้องหาครับบอกง่ายๆมาบ้านเฮาบ่ต้องหาดอกครับความสุขมันมี
อืม นี่ครับคุณแอดก็ให้ข้อคิดไว้ครับ
แต่ก็บ่ได้ว่า อยู่กรุงเทพมันก็ บ่มันก็มีความสุขกันมันคนสุขคนละอย่างนะครับ
อืมอันนี้มีทั้งดิบทั้งเฮิมอยู่นี่เนาะหรือจั่งใดครับ
อยู่ เพราะว่าคนเฮาต้นทุนชีวิตมันบ่คือกัน
อ่า
บ่แม่นว่าตัดสินใจว่าสิมาอยู่บ้านแล้วว่ามันสิมีความสุขมันเป็นไปบ่ได้ครับมันต้องมา มันต้องมีแนวเฮ็ดให้เฮา มาอยู่ได้บ่แม่นว่าปึ๊บปั๊บว่าออกจากงานแล้วมาอยู่เลยมันก็บ่แม่นเราต้องมีว่าการวางแผนหน่อยหนึงว่า
อืม
สิมาเมื่อมื้อใดมาเฮ็ดมีหยังเราต้องเฮ็ดมีหยังท่าก่อนสักหน่อยหนึงอย่างน้อยก็ปลูกต้นหอมกับขิงไข่ไว้ท่ากับข่าไว้ท่าจังซี่
ว่าจะใส่หยังครับใส่แกงบ่ครับ
พอมาฮอดก็สิได้ต้มไก่เออครับ
มันเป็นแนวทางที่ดีครับ
เพราะว่า
บ่ต้องหานำคนอื่นเพราะว่าในหัวในสวนเจ้าของก็พอได้
อืม บ่แม่นมาปึ๊บปั๊บออกจากงานเฮาสิมาปึ๊บปั๊บมาหาในชีวิตเราต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันเป็นมันมันบ่ได้เป็นเป็นอย่างที่เขาวาดฝันไว้เด้ครับ
ใส่หม้อ อืม
ว่าชีวิตผมก็คิดไว้คือกันว่า ผมกลับมาบ้านมาสิมาเลี้ยงไก่ชนอย่างเดียวโอ้ซ้ำนี่ก็รวยแต่ผลสุดท้ายได้มาเลี้ยงงัว
อืม บัดนี้ก็ได้มาแห่ฮอดกินพู้น
เออก็มาเฮเขากินบ้านนี่ ก็อยู่ มาสู่ป้านะเขาอีก
อืมรับส่งเป็นเป็นผู้วิ่ง
มันมันบ่เสมอไปบางคนตั้งใจว่ามาเลี้ยงงัว
อืม
แต่ว่ามาถือช่วงจังหวะที่ว่างัว เป็นโรคแน่งัวมันแพงแน่เฮาก็ต้นทุนเฮาก็บ่ถึงแน่มันก็ลำบาก
แม่นแม่นครับ
ก็เลยบ่ฮู้ว่า สิมาเฮ็ดอิหยังแต่ทางที่ดีคือว่าเฮากลับมาแล้วเฮามาลอง ลองมานั่ง มานั่งคิดแล้วมานั่งเฮ็ดว่า สิเฮ็ดอิหยังในบ้านเฮาก่อนมามาศึกษาใน ในสภาพแวดล้อมบ้านเฮาในพื้นที่เฮาก่อนว่า มันเหมาะสมมาสิเฮ็ดอิหยัง มันบ่ได้สวยหรูครับ
ครับ
มันบ่ได้สวยหรูอีหลีผมบอกไว้เลย โครงการบางอย่างโครงการมันก็หลายอย่าง อย่างผมนี่ หนูผมก็เลี้ยง
บ้านไหม
ไก่ชนผมก็เลี้ยง
หาว่าปล่อยอยู่ครับหนูก็ได้
เออ
ปลาขาว
กบ ผมก็เลี้ยง
ปลาขาวหน่อย
ป้าผมก็เลี้ยง
อืม ยังยังบ่ทันได้เลี้ยงครับ
หนูเนี่ยอย่าบอกนะ
แพะ
ยังแพะกับช้าง
อืมม้า
ว่า สร้างมา
บ่ทันได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยง ควายผมก็เลี้ยง
อืมงัวก็เลี้ยง
เออ งัวนี่มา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 ที่หลังงัวนี่บ่ได้มาอยู่บ้านนี่บ่ได้มีความคิดว่าสิเลี้ยงงัวเลยบ่มีความคิดในสมองเลยว่าต้องมา
สุดท้ายแล้วก็ได้นอนเฝ้าเนาะครับ
เออผลสุดท้ายผมได้มานอนเผางัวเพราะว่าคิดไปคิดมาแล้ว
งัวบ่มีหมู่
งัวบ่มีหมู่ครับก็เลยมานอนเฝ้าครับ
อืมอืม อันนี้พิกัดก็อยู่หนองหัวลิงเนาะ
น้องโฮลี่ไก่น้องตะโก้น้องตะโก้โมเดลห่างกันสองศอก
อยู่อยู่ในหนองเลยครับอยู่ติดกับหนองตะโกครับ อ่า ต่อไปผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะ เขามาเล่นพักผ่อนหย่อนอากาศเยี่ยมชมก็สิได้มาพ้อคุณแอดครับประจำอยู่แถวนี้ครับ
ครับ โอน
บ่พ้อก็โทรบอกอืม
วนเวียนอยู่ครับแห่กินอยู่แถวนี้แหละครับ
แห่กินอยู่
รถ
แห่แหน่แห่เขาไปนั่นแหน่ครับ
แห่แน่ไปสั่นแน่แหละ
อืม
ไอ้ทีมงานเว้าเว้ากัด
ก็ ถ้า
ฝากติดตามทั้งช่อง น้องตะโก้โมเดล
โอ้ครับ
แน่เพื่อแน่
ครับอืม
อาจเห็นผมดูแน่เพราะว่า
อืมมาตก <laughs> โอ้ยเวียกครับ
บ่มีเวียกมีหยังครับอยากเออ
อืม
งานหลายก็เลยว่าเพิ่นก็เลยมาถ่ายมาอยากอยากอยากเห็น
ครับ ถ้าช่วงปีใหม่พี่น้องที่เบิ่งอยู่โซนละแวกเดี๋ยวนี้ก็แวะมา อ่า เล่นเยี่ยมชมได้เด้อครับ เด้อมีหม่องให้พักผ่อนอยู่กางเต็นท์กางหยังก็คุณแอดเพิ่นดูแลอยู่ครับ
อืม
เต็นท์ห้างเพิ่นอันหนึงถือไปถือมาอยู่ก็สิมีบริการอยู่
หอบอยู่ลบไปลบมาอยู่อะว่าเต้นก็เด่น
อืมเทิงเทิงเป้สนามก็มีให้อยู่ครับ กันพี่น้อง เพื่อนฝูง
แต่อยู่บ้านเฮามันก็ดีเด้ครับมันประหยัดน้ำนี่
น้องๆนุ่งๆ ผ่านมาก็แวะมาเล่นน้ำได้ครับ
ช่วงนี้ประหยัดน้ำได้มื้อสองมื้อบ่อาบก็ได้ครับ
อืมเพิ่นประเพิ่นประหยัดน้ำอยู่ดอกโซนนี้มันหนาวครับบ้านเฮาลมแห้งหนาวพร้อมเดี๋ยวนี้อุณหภูมิสิบเจ็ดองศาครับตอนนี้
นอนหน้าเออ เงินก็มีอยู่ครับแต่ว่าอยากอยากนอนหน้า
อืมเออเพิ่นว่ามีเฮือนหากบ่อยากนอนเพิ่นอยากนอนนา ครับสุดท้ายนี่ก็ของคืนนี่ก็มาติดตามเบิ่งคุณแอด เพิ่น สิอันนี้ไก่มาแห่กินไก่ย่างครับ
ได้แล้วนี่
อืมไก่เป็นโตหนึ่งเพิ่นย่างก็มาแห่กิน ก็
กินไก่กัน
ได้แวะมา
กินไก่กับน้ำซ่านี่นะครับอืม
อืมน้ำซ่าครับพอตอนกลางคืนเขาให้กินน้ำซ่า อืมเพิ่นก็
เบิ่งแต่กล้องสุมไฟไว้โอ้มีความสุขเลยครับ
ติดตามเบิ่งเพิ่น ก็สิมีคลิปเพิ่น ติดตามเพิ่นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เพราะว่า เพิ่นมาอยู่ประจำเพิ่นเพิ่นเวียกหลายเดี๋ยวกับ
เวียกหลาย จักหน่อยมื้อเช้าก็ว่าสิแล่นไปสารคามมาป้าไปส่งให้เขาอีก
นู่นนั่นนี่ อืมสิไปสารคามครับ
เออ
มื้ออื่นเช้าสิส่งป้าน้องลิงไปสารคามครับก็สิมาติดตามเบิ่งนำกันเด้อมื้ออื่นเช้าเด้อแต่เช้าเลย เพิ่นสิทำมือลงมือจับตอนประมาณสักหกโมงเช้า
แยกป้าอย่างหยังให้ให้น้องให้นุ่งเพิ่นให้อ้ายน้องชายเพิ่น
เออ เออเพิ่นสิมาคัดป้าให้แล้วก็สินำจัดส่งตลาดให้คืออยู่พยัคฆ์เนาะ
เออเดี๋ยวมื้อนี้พาหัวหน้าไปคันหัวหน้าว่าง
อืม เออคันว่างมื้ออื่นก็สิได้ติดตามเพิ่นอีกเทื่อหนึงครับ
สิพาเดินทางไปเบิ่งว่าการส่งป้าแบบบ้านเฮาบ่แม่นว่าสิเล่ขาย
ครับ ก็ขอบคุณคุณแอดเด้อครับเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคุณแอดเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับฝากน้ำเนี่ย
ครับผมขอบคุณหลายครับที่ติดตามช่องเด้อครับเด้อฝากช่องน้องตะโก้โมเดลให้แน่พี่น้อง
อ่า
สุผู้สุคน
อ่า
ช่วยกดแชร์กดไลค์
อ่าครับครับ
กดซับตะไคร้และกดข่านำครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆคุณแอด ครับผมครับผมครับการนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณแอดนะครับ ติดตามเบิ่งเพิ่นกะฝากติดตามผลงานไว้เด้อครับ เด้อ